เออ เออ ไอ้อ่า อึ๊บอึ๊บเอ้ยด่าใส่ต้นไม้ติเอ้ย เอ้ย ไม่อยากเฮ็ดน้ำอายเลยไปเฮ็ดคืออายเด้อ โอ้เฮ็ดคือน้องเด้อเอออึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อืมมามาอืมมามานั่นนั่นนั่นลูกลูกลูกเออบอกกันลูกไปไป อืมอันนั่นเฮ็ดคือน้องไป พี่พลอยพี่พลอยทำนี่ดูพี่พลอยพี่พลอยยายทำให้ดูมาดู นี่ทำเหมือนน้องเลยนี่ นี่นี่น้องเพชรทำ ปึ๊บนี่ อ่ะ น้องเพชรน้องน้องอ่ะอ่ะของน้องพลอยอ่ะ ตักเลยลูกตักเออตักดินนี่ดินอยู่นี่ดินอยู่นี่ ตักเลยค่ะตักเลย เออไปไปเลยไปเลยใส่เลย โอเค นั่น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 น้องเพชรใส่เห็นไหมนั่น โอเค ฮึดฮึดเอ้ ว้าว แชร์ให้แล้วจ้าขอบคุณค่ะยาก้อย สวัสดีแฟนคลับแม่แตนนะคะขอบคุณแฟนคลับแม่แตนจะเกินแสนจ้า ขอบคุณแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอย พี่พลอยน้องเพชรด้วยค่ะ พี่พลอยคนโตให้ว่าพี่พลอยเด้อคนน้องให้ซื้อว่าน้องเพชร หลวงปู่อ่ะ หนูไม่ต้องไปนะลูกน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 กมาเร็วเร็วเร็วนกมา อืมนกมาเร็วเร็ว มามานกมาอุ้ยฟ้าร้อง เฮ้ย เฮ้ย ดูหน้าตาหน่อยดูหน้าตาหน่อยโอ้ย มาแล้วดาวหนึ่งร้อยดวง ขอบคุณค่ะ อ่านยายอ่านไม่ทันค่ะ เล่นสนุกเลยค่ะขอบคุณดาวหนึ่ง อ่าสิบดวงค่ะ เมื่อเช้าลูกข่อยตื่นสองโมง เขาพักกันนอนหลับดีหลายเขา วันนี้ผู้หนึ่งอาบน้ำแล้วก็หลับสี่โมงเช้า มาเอาอากาศดีๆค่ะ อยู่ขอนแก่นมันกะมันอยู่แต่ในห้องแอร์เนาะเด็กน้อยกะเขาก็บ่ได้เล่น ก็เลยพาหลานมาพี่แน่ สิพาไปยามยาอยู่ค่ะพาไปยามยาสารคามอยู่ ขอบคุณค่ะ ส่งไม่เป็นค่ะยายไม่เป็นไรค่ะเขามาเบิงแม่แตนกดไลค์กดแชร์ให้กับขอบคุณหลายๆแล้วจ้า <laughs> พี่พลอยน้องเพชรบ่อึดมองเล่นจ้า พลอยสวยเพชรใส แคมแม่มไอแฮมรักพอคุณแตงเพลงพี่น้องเอ้ย พลอยใสใจเกินร้อยพอนะ <laughs> มาแล้วลูกลมมาแล้วเราเข้าบ้านกันเถอะปะ ลมแล้วคุณอ่ะลมแรงแล้วหนุนปะพูดอะใบค้ามปะคุณอ่ะ แม่ง จะไปตีมักฮุ้งไหมล่ะคุณผู้หนึ่งก็ตีมักฮุ้งต้อยมักฮุ้งอยู่คุณ อืมว่ากันนะมักฮุ้งได้มัน <laughs> พี่เก่งแท้ พี่พลอยที่ขึ้นมั้งเนอะเจ้าเพชรที่ขึ้นจะบ้างจะบ้างเจ้าเพชร อ้า เจ้าพลอยก็ที่ขึ้นเอาบักฮุ้งเอาเลยลูกเอาพูดได้หน่วยเด้อ ขึ้นให้มันได้เด้อ อ้า โอ้ยได้อีหลีอ่ะ น้องเพชรที่ได้อีนี่เด้อ เหลือหน่อยนึง ฮะเอาไหมเด้อ อ้าว อ้าวเว้ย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 อ่า คุณยายกันมาแล้วสะออดบักหงมาเอาไปตำเด้อ ป้าบิวมาแล้ว เรียกป้าบิวก่อนลูก ไหนใครเรียกป้าบิวนะ ขอบคุณนะคะ คุณธิดารัตน์ใช่ไหมหรือว่าอะไรนี่ ขอบคุณค่ะ โอ้ยแม่อย่างบักฮุ้งข่อยออกเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ไปตีถือบักฮุ้ง เนี่ยมันคือตีถือ ตีถือบักฮุ้งข่อยมีอย่างบ้างนะ เออใครอยู่มาย่อยถือเขา ย้ายเห็นก่อน แนวแนวแนว บักฮุ้งสุกเอาบ่บักฮุ้งสุก บักฮุ้งสุก มึงย้ายที่ไปหา ไป ลูกหญ้าออกตัวลูกหล่าเอ้ย ให้ลูกหญ้าก่อน ยังคอยยางไง อืม อืม หลานลูกหญ้าก่อน อืม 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 เอาได้ไหมนี่ลูกต้นเนี้ย เอาได้ไหม อ่าหนูขึ้นสิ อ่าหนูพยายามหน่อยนะลูก พยายามหน่อยลูกอีกหน่อยนึง อ่าอ่าอ่าขาไปแล้วพี่น้องอ้าวขาไป อ่าไปไป โอ้ยขอดาวให้ส่งกำลังใจให้หนูหน่อยอ่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วนั่นนั่นใกล้จะถึงแล้วอ้าถึงแล้วถึงแล้วอ้า ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ย มาทำอะไรตรงนี้ โอ้อย่าไปต่อยมัน อย่า ห้อยเพิ่นนี่เรามาหาตีบักฮุ้งนี่ไหม ตีคนสะว่างเหรอนี่ไหม เอ๊ นี่มันโรคหยาผีเปียงแนวมันสิ อันนั้น โรคหยาเพีย แนวมันสิแปน มาหน่อย จะตีได้ เคลียร์ผักตั้งเน้น ก็จะขึ้นมาสิ ว่าให้ขึ้นมาต้นมะฮุงเด้ ลงไปพุ่นลงไปข้างล่างพุ่น มึงเอาไม้ไปตีความพยายามเขาอยู่ใส่เจ้าว่านั่น นั่น เนี่ย เอาไม้ไปตีบักฮุง เก่งบ่เจ้าว่า โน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 ไม่ต้องไปตีเขาลูกไม่ต้องไปตีเขา ไม่ต้องไปตีเขานะ ไม่ต้องไปตีเขาลูกไป ใครอ่ะ ใครปิดเอาบักฮุงหน่อยนี่เนาะนี่เนาะ เห็นตาห้อยขวน ตรังตรังตึงตึงตรังตึงตึงตรังตึงตึง ตึงตรังตึงตึงตรังตึงตึงตรังตึงตึง ยายพาถอนหญ้าออกเกลี้ยงเลยนี่เห็นบ่ แปลนเราเห็นบ่ นอนนอนนอน หนูได้ยินเสียงฟ้าร้องบ่ ฟ้าร้อง น่ากลัวไหม ออก <laughs> ออกอะไรมีสี่ลูกเอง ห้าลูกคนห้อยปิดพี่น้องพี่ห้อยปิดตาพี่เห็นบ่พี่ เดี๋ยวห้อยปิด หงมันดกอยู่ตะวันกินคนกิน นั่น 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 บาดนี้